เฮ้ ไง มาครับลาติโอสรอบนี้เป็นสาย Drago Meteor สายอุกกาบาตนั่นเองแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำพื้นฐานให้ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้เก่งเท่า Dragon Pulse นะครับแต่มันก็ไม่ถึงกับแย่จนถึงขั้นเล่นไม่ได้เหมือนกันนะอ้าวจะเป็นยังไงมาดูกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
มาครับสำหรับในส่วนของ Emblem เหมือนเดิมนะครับยังไงสาย Special Attacker ผมแนะนำเป็นเจ็ดดำหกเขียวเน้นเลือดกับโจมตีพิเศษแล้วก็ลดพลังโจมตีให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วน เอ Item เหมือนเดิมนะครับสองแว่นหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นท่า Telekinesis กับในส่วนของ Drago Meteor แต่โดยความเห็นส่วนตัวผมนะ Drago Meteor เนี่ยสามารถเล่นผสมกับ Rusty Perk ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำให้เล่น Dragon Pulse คู่กับ Telekinesis มาครับเหมือนเดิมนะครับผมขอแนะนำสำหรับใครที่ เพิ่งมาดูคลิปนี้ก่อนละกันนะครับท่า Swift กับท่าอ่าเรียกว่าท่า Speed Star เอาเป็นภาษาไทยนะครับจินตนุภาพ Confusion นะครับ Swift แนะนำให้อัพก่อน cooldown หกวิ damage แปดร้อยนะครับ Confusion damage แปดวินะครับต่างกันสองวิต่างกันสองวิไม่ว่าครับ damage ต่างกันด้วยจากแปดร้อยเหลือสี่ร้อยห้าสิบครับประมาณหกร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยห้าสิบคือแบบมันต่างกันพอสมควรเลยนะเนาะ damage ก็ต่าง cooldown ก็ต่างนะครับยังไงต้นเกมก็อัพ Swift ก่อนนะครับจะได้เคลียร์ Pokémon ป่าไวๆเลเวลห้าเป็น Drago Meteor นะครับ เหมือนกันกับในส่วนของ Dragon Pulse ครับถ้าใช้โดนศัตรูจะได้ stack สาม stack นะครับถ้าน็อก Pokémon ป่าได้ไม่ว่าจะเป็นท่า Drago Meteor ตีปกติหรืออะไรก็ตามจะได้สอง stack นะครับและทุกๆยี่สิบห้า stack ถ้าจะได้รับการอัปเกรดนะครับสำหรับ Drago Meteor เนี่ยมันจะต่างกับ Dragon Pulse Dragon Pulse เนี่ยมันจะมีลูกเล็กออกมาช่วยยิงใช่ไหมแต่ Drago Meteor นะครับมันจะเป็นการยิงอุกกาบาตลูกแบบลูกต่อไปออกมาแบบจากปกติสองลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามลูก อ่าเห็นไหม พอมันแบบเป็นห้าสิบ stack ก็จะเพิ่มเป็นสี่ลูกนั่นเองครับทีนี้เลเวลเจ็ดก็จะอัพเป็นท่า Telekinesis ครับ Telekinesis เวลาใช้งานเป้าแรกเล็งเองครับเป้าที่สองล็อกเป้านะครับและเมื่อเรายิงสองเป้าที่ต่างกันอ่ะมันจะกระชากมาชนกันถ้ายิงเป้าเดิมซ้ำครั้งที่สองจะเป็น stun เฉยๆไม่มี damage นะครับ อันนี้ทุกคนลองสังเกตนะเป้าแรกเป้าแรกแบบเป้าแรกทำ damage เป้าที่สองอ่ะแค่เป็นการแบบ อ่าเรียกว่าเป็นการเชื่อมเป้าแล้วกันแล้วมันจะดึงเป้าแรกกับเป้าที่สองมาชนกันนะครับถ้ามันดึงมาแล้วชนกันก็จะเด้งปึ้งแบบนั้นเฉยๆไม่มีอะไรถ้ามันดึงมาแล้วไม่ชนกันมันก็เหมือนเป็นการดูดทั้งสองเป้ามาหากันเฉยๆเท่านั้นเองครับก็เป็นขั้น plus Drago Meteor ก็จะทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดศัตรูด้วยนะครับแล้วก็เลเวลสิบสาม Telekinesis Plus เนี่ยก็จะเป็นมี slow เพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ อ่าไม่ทันดูคลิปแรกสำหรับท่า Aeon Blast นะครับเหมือนเดิม Aeon Blast นะครับอันนี้เป็นท่าที่แบบถ้าใช้งานจะโดนขัดได้นะครับถ้าโดนขัดนะมันจะทำให้เราแบบหยุดไล่ทันทีแล้วก็เสีย Unite สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างที่บอกครับ Aeon Blast เนี่ยจะต่างจาก Snipe Shot Inteleon ต่างจากตัว Icicle Spear ของกาเซียมันจะเหมือนจูไนเปอร์ซูมยิงแบบล็อกเป้าครับมันทะลุได้นั่นเอง เนี่ยมันทะลุได้แม้ว่าจะเป็น Pokémon อีกฝ่ายนั่นเองครับอันนี้ถือว่าเป็นความเก่งของ Unite Move ตัวลาติโอสเลยแล้วถ้ามันมาคู่กับลาติอาร์ตเนี่ยมันล็อกสองเป้า damage เสริมอีกอันนี้ก็ถือว่าต้องรอดูนะว่าตอนลาติอาร์ตเข้ามาจะเป็นยังไงนะครับ อีกสายไหนล่ะแต่รู้สึกอีกสายดูง่อยใช่ใช่สายสายสาย Meteor ดูง่ายกว่าครับแต่ลองดูลองดูอยากรู้เหมือนกัน ต้นเกมแนะนำว่าอัพอัพ Swift นะ Swift ดีกว่า โอเค สบายได้ทุกตัว โอ้โหโดนลาดว่ะจบเลย จังหวะ Water Gun แม่งแบบสวยจัด โอ้ย Swift แม่งแรงจริงต้นเกมเนี่ย ได้อยู่ใกล้ห้าละเราใกล้ห้าละ โอเค ต้องไปหาเวล Pokémon ป่าซะหน่อยละงานนี้ อ่ะมา ได้ห้า stack เลยเพราะโดนยาโดรันด้วย เนี่ยมันไม่ได้ stack เพราะว่าเพื่อนมันแย่งลาดไงประเด็นอยู่นี่แหละ ได้ stack เรื่อยๆอยู่ โอ้ยมันโดนล้านเรื่อยๆเลยแม่งแย่งล้านเรื่อยๆเลยไม่มี stack เลย แล้วมันไม่ได้ใส่แชร์มาไงโฮโออ่ะมันก็ต้องล้านเหมือนกันก็เข้าใจอยู่ ลูกเม็ดเม็ดเล็กมันเบาไปเนาะรู้สึกเม็ดเล็กมันเบาไปอ่ะ แต่มันเก็บ stack ง่ายอยู่สายเนี้ย ยากแฮะ Telekinesis นี่โดนยากอยู่ ได้ทีเดียวหก stack เลยโดนสองตัว เล่นยากอยู่อ่ะ รู้สึกแบบเล่นยากจริง ดีนะที่อีกฝ่ายอยู่อันนี้เยอะอยู่อยู่ล่างเยอะด้านบนต่อให้เขาแป้นก็ไม่เป็นปัญหาขนาดนั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นสไลด์ยิงเมื่อกี้นานาจิน่าจะแตกอยู่ทำไมแต่เออแต่ทำไมยูมันอยู่ร่างปลอมหรือว่าอยู่ร่างจริงวะ น่าจะต้องเล่น Telekinesis ช่วงนี้แอบใช้ยากอยู่เหมือนกันแฮะ รอนิดนึงรอนิดนึง รอหาจังหวะหาเวลนิดนึง โหแม่งไม่มี damage เลย เออแม่งเล่นยากจริงว่ะสายนี้ เล่นเล่นโคตรยากอะ เล่นคู่ลัสซี่เพิร์กน่าจะเล่นง่ายกว่าแบบ Telekinesis มันต้องอาศัยการเล็งเยอะไปหน่อย เจ็ดสิบ stack น่านไงกูว่าแล้ว แม้ถ้าเจออุ้มก็เล่นไม่ได้ละ ไอ้เล่นยากอะเล่นยากเนาะ บาชาโมยังเก่งไหมเหรอก็ยังโอเคครับบาชาโมยังโอเค เออแต่สายนี้ดูง่ายๆจริงๆแหละ โอ้โหไอ้จะทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีไม่มีซีซีด้วยอันนี้ด้วย ไม่มีซีซีไม่มีโมบี สาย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 ไอสายสไลด์ยิงมันยังมีโมบีอยู่ต่อให้ไม่มีซีซีมันก็เล่นได้ อ้าวเวรกรรมตามผิดเอาเองเลยเนี่ย ความผิด FallDy เลยแม่งเผลอกระชากเข้าแป้น <laughs> มือใหม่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 หัดยิง เออดึงเข้าป้อมไปเลยละกัน เบาอ่ะ แบบ Meteor ลงเออลงจุดซ้ำเดิมอ่ะแม่งเบามากเลยนะมันไม่ได้แรงอย่างที่ควรจะแรงอ่ะ ไอ้เอ้ยไอ้ปานแม่งเน้นจัด แม่งโดนลิซาดอนเข้าระยะแล้วแบบ ตัวใหม่ก็ไม่เก่งเท่าตัวบัฟชุดทองวะ <laughs> ไม่หรอกจริงๆมันอยู่ที่สายเล่นถ้าถ้าอีกสายหนึ่งอ่ะเล่นได้อยู่ โอ้ยจังหวะเพื่อนยืนกองกันโคตรสวย มันยิงเล็กได้ปะ อ้าวสวยเฉย อายะพลังของลาติโอสไอ้ปั้นโดนกูยิง ปังโอ้โหเจ็บอะดิเจ็บอะดิ แม่งยังอุตส่าห์เล่นได้ มันตัดร้อยยี่สิบห้าหรือมันตัดเท่าไหร่วะ น่าตัดร้อยยี่สิบห้านะ ใช่พลังของลาติโอสลาดเล็ก แต่มันเบามากเลยอ่ะมันเบาจริงนะเบาแบบเบาเบา ฮ่า
Five, four, three, two, one.
คือแบบ อันนี้แรงแล้วเหรอโดนอะไรนิดหน่อยอันติดคือเออยิงจริงโดนอะไรนิดหน่อยก็ยิงไม่ออกแล้วอันนี้ก็เรื่องจริงเนาะไม่ดีไม่ค่อยดีอ่ะอยู่ไหนใช้คอยดูปรับใหม่อยู่ไหนระหว่างใช้ได้ unstoppable <laughs> มาแน่กูบัฟมาแน่เล่นยากจริงครับเล่นยากจริงสายได้แม่งเล่นยากชี้หายเลย ไปไล่สไลด์ยิงดีกว่าสไลด์ยิงดีกว่า เอาละครับสำหรับลาติโอสอันนี้คลิปที่สองแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวมันมีคลิปที่สามด้วยแต่คลิปที่สามเนี่ยผมขออุบไว้ก่อนละกันสำหรับลาติโอสนะว่าจะเป็นคอนเทนต์ไหนใครดูไลฟ์ก็จะพอเดาได้อยู่แล้วนะครับ FallDY มันสายพี่เลนอยู่แล้วนะช่องนี้ไม่มีหรอกสาลงสาระนะครับ <laughs> เอาล่ะวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปพื้นฐานตัวละครลาติโอสมาสองคลิปนะครับยังไงเดี๋ยวรออัปเดตลาติอาร์ตเข้าได้เลยครับเร็วๆนี้ลาติอาร์ตก็จะเข้าต่อจากลาติโอสก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนสิงหานะครับช่วงนั้นก็จะเป็นช่วง World Championship พอดียังไงก็ฝากเชียร์เพื่อนๆทีมไทยด้วยวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผม